อืม ตอนไหนฉันจะขึ้นเร็ว โอ้ยนอวันนี้ตายตาย
เนี่ย เหนือ
ด้วยได้ยินเสียงเลย
กัน
I've done this 1,000 times. In virtual reality.
I trained myself for this on Bermuda.
เอบายเบชิเตนะ
แต่ก็บลู
ไปนาย
เรเบโบ เอซาเทราซิเต
เบอร์สามนายนายนาย
ไปตรงนั้น
เบอร์สามนายนายนาย นายเบอร์สาม นายเบอร์สาม
ของมึงบ่แม่นหรือ
เบอร์สาม เบอร์สาม โอ้ยเบอร์หนึ่งล้มไปที่เบอร์หนึ่งแล้ว
ยิงไปกี่รอบมันก็ไม่ตาย
First blood.
ช่วยด้วย
มันโปร
Double kill.
เองไม่เป็นไรหรอก
I can take you all by myself. I need nobody. Let's go again.
ด้วย
นั่นนี่แหละ
สิงโต ฮะ โอ้โห
กำลังไปที่จุดเสบียง
แต่นี้ ไม่ค่อยดู แต่กูอยากขึ้นแดง
กระโดดนะเหรียญกีฬาแต่ว่าคัน
อยากขึ้นแดงเว้ย
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
โอ้โหโอ้โหแล้วก็ไม่ได้ไหม
นี่วันนี้
ช่วยด้วย
เถอะ
ขอบคุณนะ
ใหญ่เดี๋ยวพร้อม อื้อร้องไห้
ช่วยด้วย
อู้
Double kill.
โอ้ ตายกูนอน อืมหัวตาย
I can take you all by myself.
แล้วก็ดาว
I need nobody.
ตาย
Let's go again.
ยังหมาแต่
โต โต ต้อง อือนี่แดง
ขอบคุณนะ
เน็ตแม่งเลย
First blood. Double kill. Triple kill.
I can take you all by myself. I need nobody.
เดี๋ยวว่าต้องอยู่เกี่ยวกับหนัง แล้วเล่นโหด
Let's go again.
ของอยู่นี่
เล่นเนี่ย เล่นแบบนี่คือเนี่ยเด็กยุ่งอ่านหลายพวกเนี่ย นิดเดียว
พี่มืออื่นอีไม้ไปน้ำบอก
ไปให้ก็ไป
โลไปสิ พี่พ่อโลก็ไปสิ มึงก็หัว พ่อโลไปนอนน้ำเย็น วันนั้นหนึ่งคืน ใช้ที่ไป บอกเลย ทีนี้มันจัดเลยมันด่าแล้วอู้ทีมกูด่า
อะไรชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยใครก็ได้มาชุบ
เจ็บ ลังมากำลังมา
First blood.
ขอบคุณนะ
กูได้ กูแดงแม่ง
ช่วยด้วย ตรงนี้ปลอดภัย มาช่วยหน่อย
โอ้
ตายอีกแล้วตายอีกแล้ว มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง
ขอบคุณนะ
ตอนนี้
ไปที่ airdrop
ลงมาแล้ว
เดี๋ยว
ขอบคุณนะ
หัว
Double kill.
แตกอะ ไอ้โบไอ้โบไอ้โบ
เยี่ยมเลย
ไอ้โบไอ้โบ
เยี่ยมเลย
เอ้ามึงเล่นจบแล้วติ เนี่ย โอ้
ของอยู่นี่
แต่อะไรเหรอ
ของอยู่นี่
นี่มัน
ขอบคุณนะ
ทีนี้ละ ฟังไง ก็ได้เอาซองยังเห็น
ตามมา รับทราบ
ไม่ได้บอกใครนะ เออ ยังวะไม่ได้บอกใครรอมาเฉย โอ้
พบศัตรูแล้ว ขอบคุณนะ
โอ้อย่าฟันดูได้เด้อ โอ้โห พี่โตไปแล้วพี่โตไปแล้ว พี่โตเดี๋ยวแล้ว เอา
มันอยู่ข้างบน
First blood.
ชุบได้ชุบได้ใครก็ได้ชุบได้ใครก็ได้ชุบได้
Double kill.
อืมชุบนะ
ขอบคุณนะ
ขอสักกลุ่มบอ
Triple kill.
ทางตรงนั้น
อ้ายก็รอนะ สิ่งที่ จะจบแล้ว
I may not be a game master, <laughs> but I am a master of
ของอยู่นี่
ได้ถูกเกาะ
games.
อีก
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ ขอของหน่อย
ตัวหลุมอยุ่นี่ก็ไอ้นี่ก็ดีแล้วเลยแต่ว่าเก็บมันจบกาก็เลยมันดี
ขอบคุณนะ
อันนี้แหละแพ้แน่นอนพูดอย่างเดียวว่าแพ้กับแพ้
พบศัตรูแล้ว
โอ้ยมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บโอ้
ช่วยด้วย
ย ได้
ขอบคุณนะ ช่วยด้วย
โอ้ยหาอยู่ข้างหลังเหรอเอ๊ะช่วยด้วยดูล่ะทีนี้วงบีบแล้วเข้าชาร์จแล้วนะ
First blood.
ช่วยด้วย
ไม่มีก่อน
Triple kill.